สรุปข่าวเด่นประจำวันพฤหัสบดีที่ 23 มกราคม พุทธศักราช 2568 ครับ เช้านี้พลังงานจังหวัดมหาสารคาม ร่วมกิจกรรมสภากาแฟเพื่อพบปะแลกเปลี่ยนสร้างความคิดเห็นและสร้างความสามัคคีครั้งที่ 1 ประจำเดือนมกราคม พุทธศักราช 2568 สำนักงานพลังงานจังหวัดมหาสารคามเข้าร่วมการประชุมยื่นข้อเสนอโดยวิธีคัดเลือกและวิธีเฉพาะเจาะจงผ่านระบบการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐด้วยอิเล็กทรอนิกส์ EGP จัดโดยสำนักงานคลังจังหวัดมหาสารคาม สำนักงานพลังงานจังหวัดมหาสารคามลงพื้นที่เตรียมความพร้อมในการจัดนิทรรศการด้านพลังงานทดแทนในงานประเพณีบุญเบิกฟ้าและงานกาชาดประจำปีพุทธศักราช 2568 นางรัตนา ไชยดวงสีพลังงานจังหวัดมหาสารคาม พร้อมด้วยนายกฤษณลักษณ์ ชังคล้าย เจ้าหน้าที่ประสานงานสำนักงานพลังงานจังหวัดมหาสารคาม เข้าร่วมโครงการพบปะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและสร้างความสามัคคีสภากาแฟครั้งที่ 1 ประจำเดือนมกราคม พุทธศักราช 2568 โดยมีนายวิบูลย์แววบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามเป็นประธานในพิธีและมีหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการ รองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามทั้ง 3 ท่านหัวหน้าส่วนและเจ้าหน้าที่ทั้งภาครัฐและเอกชนเข้าร่วมกิจกรรมทั้งนี้มหาวิทยาลัยมหาสารคามเป็นเจ้าภาพการจัดสภากาแฟประจำเดือนมกราคม พุทธศักราช 2568 เพื่อ สร้างความสามัคคีระหว่างหน่วยงานพร้อมทั้งเปิดโอกาสให้หน่วยงานต่างๆร่วมเสนอแนะผลการดำเนินงานประจำเดือนที่ผ่านมา นางรัตนา ไชยดวงสีพลังงานจังหวัดมหาสารคามมอบหมายให้นางสาวพิมรวีสิริสุรักษ์นักจัดการงานทั่วไปชำนาญการสำนักงานพลังงานจังหวัดมหาสารคามเข้าร่วมการประชุมยื่นข้อเสนอโดยวิธีคัดเลือกและวิธีเฉพาะเจาะจงผ่านระบบการจัดการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐด้วยอิเล็กทรอนิกส์ EGP จัดโดยสำนักงานคลังจังหวัดมหาสารคามผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์เพื่อให้การปฏิบัติงานเป็นไปตามระเบียบกฎหมายและข้อบังคับต่อไป นางรัตนา ไชยดวงสีพลังงานจังหวัดมหาสารคามมอบหมายให้นางสาวมณีโหลยานักวิชาการพลังงานชำนาญการ พร้อมด้วยนายรัชนนท์โพลาบด้วงนายกฤษณลักษณ์ชังคล้ายและนายสมชายกุลสุวรรณเจ้าหน้าที่ประสานงานสำนักงานพลังงานจังหวัดมหาสารคามลงพื้นที่เตรียมความพร้อมในการจัดแสดงนิทรรศการพลังงานทดแทนภายในงานประเพณีบุญเบิกฟ้าวาระเฉลิมฉลอง 160 ปีเมืองมหาสารคามและงานกาชาดจังหวัดมหาสารคามประจำปีพุทธศักราช 2568 ตลอด 10 วันซึ่งจะมีการจัดงานขึ้นในระหว่างวันที่ 24 มกราคม ถึงวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2568 นี้